Here we go.
แล้ววันนี้นะคะจะพาพี่ๆมารับชมกันกับตัวรถ ฮอนด้า City ค่ะ สาย H ต้องห้ามพลาดเลย หารถราคาคุ้มค่าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะนะคะ มือ 2 เดี๋ยวนี้คุณพี่สภาพดีมากเลยเมื่อกี้พามาชมกันกับตัว ฮอนด้า City มีทั้ง Hatchback และก็ตัวซีดานนะคะ ใครที่หาอยู่ราคาแน่นอน ถูกลงกว่าป้ายแดงไปหลายแสนนะคะ และก็ยังได้รถที่ทางเพชรยนต์เนี่ยรับประกันคุณภาพให้ เพชรยนต์เปิดมากว่า 25 ปีแล้วคุณพี่รถที่นี่ทุกคันนะคะ รับรองในเรื่องของไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกลับสีก็ไม้นะคุณพี่หารถสวยๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเนี่ยแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถจัดได้เลยค่ะ มากันที่คันแรกเลยคุณพี่ คันนี้เนี่ยเข้ามาใหม่นะคะกว่าเพื่อนเลย และได้เป็นตัวรุ่นที่พี่ๆชอบแล้วก็ถามหากันเยอะมากๆนะคะสำหรับ ฮอนด้า City ตัวซีดาน 4 ประตูในเครื่อง RS นะคุณพี่รุ่นย่อย RS ขออภัย มากันกับสีดำค่ะ อันนี้เป็นรถบ้านสภาพเดิม มือเดียวใช้งานน้อยเลยคุณพี่ รอบคันเนี่ยไม่มีริ้วรอยเช็คประวัติมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจังหน้าตามสไตล์ RS เนาะคุณพี่ เครื่องยนต์ VTEC ด้วย และไฟหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาเอามาเป็นแบบเดียวกันกับรุ่น Accord เลยนะคะ ไฟหน้าเขาแม้จะยังไม่สตาร์ทรถก็ยังสภาพดี และดูดีทุกมุมมองทุกมิติเลย ไฟ Daylight มีให้ไฟตัดหมอกมาครบสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนติดกล้องบันทึกภาพไปให้ด้วยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูสภาพภายในนะคุณพี่ ตอนนี้นะคะดูรอบคันไปก่อน อย่างล้อแม็กเนี่ยทั้ง 4 ล้อนะคะไม่มีรอยเบียดกับขอบฟุตบาทมาเลยนะ สภาพสมบูรณ์มากๆ เป็นล้ออลลอยนะคะ4รูลาย two-tone <coughs> ขออภัยค่ะดิสเบรกพร้อมคลิประบายความร้อนมีให้ด้านหน้า โช้คช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย test drive มาให้หมดแล้ว ไม่มีสึกหรอนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ในตัว และตัวนี้เนี่ยได้เป็นกุญแจ smart keyless ซึ่งปลดล็อกและล็อกได้นะคะ จากทั้งสองฝั่งเลยคุณพี่ มาดูภายในกัน นี่เลยเช็คเลขตัวถังก่อนเลยนะคะ รถเนี่ยใช้งานไม่ช้ำนะคุณพี่ สภาพสวยๆแบบนี้ จัดมาได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ ใครหาอยู่ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ1 8,000 บาทเท่านั้นนะคุณพี่ เดี๋ยวพาไปดูหน้าป้ายสคบตอนนี้เนี่ยอยากให้ดูภายในก่อนนะคะ ตัวเบาะเขาจะเดินตะเข็บด้ายแดงมาตามสไตล์ RS นะ พร้อมกับมีผ้ากำมะหยี่นะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคุณพี่ จอทัชสกรีนมีให้นะคะ เกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคุณพี่ แล้วก็มาดูกันในเรื่องโครงสร้าง นี่เลย มาร์คคิวสีแต้มสีนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยพี่ๆหา ใครที่หาอยู่ จัดมาได้เลยตัว RS เนี่ยนานๆเข้ามาทีนะ มีสปอยเลอร์ให้อีกต่างหากนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีให้ และตัวนี้ติดสเกิร์ตเป็นแบบท่อคู่มานะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ ขับสนุกเร้าใจ แถมประหยัดน้ำมันในเมืองขับขี่สะดวกง่ายสบายนะพี่ๆสันเหลี่ยมตัวรถนะคะ เห็นมารอบคันแล้วเงากริบเลย อันนี้เนี่ยยังไม่ได้สมบูรณ์ 100%เราแถมขัดเคลือบสีสปาตัวรถไปให้อีกรอบหนึ่งนะพี่ๆ ใครหาอยู่บอกเลย คุ้มแน่นอน เจ้าของเดิมดูแลดีมากอันนี้นะคะ ซื้อสดก็ประหยัดไปอีก คันนี้บอกเลยพิเศษสุด ไม่มี VAT นะคุณพี่ไม่มี VAT นะคะ เป็นรถสวยๆ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆนะ นี่เลย ปุ่ม Push Start มีพวงมาลัย multifunction มี Cruise Control ให้อีกต่างหากนะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ ไมล์ 90,000 รถปี 2020 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเพชรยนต์เป็นลำดับเดียวเพราะว่าเจ้าของเนี่ยซื้อจากป้ายแดงมานะพี่ๆ ซื้อจากป้ายแดงมาผ่อนยังไม่หมดแล้วก็เอามาขายให้เราเพราะว่าจะขยับขยายรถคันใหญ่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าครอบครัวขยายมากขึ้นนั่นเองคุณพี่ค่ะ ใครหาอยู่ผ่อนอยู่เนี่ยเอาจริงๆเรทดอกเบี้ยพิเศษนะได้ไป ผ่อนไม่ถึง 8,000 ด้วยคันนี้นะคะสำหรับ ฮอนด้า city ตัว RS นะ ตัวท็อปสุดของซีดานเลย สนใจรีบติดต่อนะคะ ก่อนรถจะไม่อยู่ ซื้อสดไม่มี VAT จัดไฟแนนซ์เรทดอกเบี้ยพิเศษมีไม่ถึง 8,000 ทักมาได้เลยนะคะ มากันต่อสีดำไปแล้วถัดมาที่สีขาวบ้างพี่ๆ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวซีดานเหมือนกัน สเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มันต่ำลงไปอีกนะ นอกจากตัว RS เนี่ยไฟหน้าเขาเป็นไฟแบบ Full LED เนาะ ตัวรองลงมานะคะ จะได้เป็นไฟแบบ Projector Lens คุณพี่ ไฟ Projector Lens แล้วก็มีไฟ Daylight ให้ในตัว กระจังหน้าโครเมียมตัดกับโลโก้เขานะคะ ป้ายทะเบียนได้ไปตามนี้เลยเนาะ สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะพี่ๆ ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว ล้อแม็กคันนี้นะคะ ลายเดียวกันคุณพี่ ลายเดียวกันนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยเนาะ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูภายในกันบ้าง ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเลยนะ เบาะหนังแบบเดินตะเข็บได้สีเทานะคะ สภาพสวย หัวหมอนคือแบบ VIP มากๆเลย เอาจริงๆ คันนี้เนี่ยคุณพี่ก็ออปชั่นไม่เป็นรองเหมือนกันนะ ถ้าใครไม่ได้แบบติดว่าจะต้องเป็นเล่นติด RS หรือตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้ก็มีทั้งจอทัชสกรีน เกียร์ออโต้ให้เหมือนกัน พวงมาลัย multifunction ให้เหมือนกัน scuff plate คือดูดีมากคุณพี่ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย กลิ่นดีด้วยนะคะคันนี้อ่ะขออภัยคุณพี่ <laughs> ไม่ใช่ตัวซีดานนะ เป็นตัวแฮชแบ็กนั่นเองเนาะใครที่เล่นแฮชแบ็กอยู่แล้วนะ เซ็นเซอร์มีกล้องถอยมี แล้วเป็นตัว 5 ประตูที่น่าเล่นน่าใช้สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพอยากได้รถที่มันขนาดกำลังพอดีขนของได้เยอะ ปรับฟังก์ชันการใช้งานได้อเนกประสงค์คือเรียกง่ายๆว่าเป็นรถคันเดียวจบนะคะคุณพี่จัดมาได้เลยกับตัว ฮอนด้า city ตัวนี้นะ เครื่อง VTEC Turbo 1.0 นะคะคุณพี่คะมาดูกัน เราจะไปกันแบบไวๆคร่าวๆเห็นได้ชัดเจนนะ ทุกจุดทุกมุมมองเนี่ย เบาะคนขับไม่มีเยินเลยสภาพดีมากผ้ายางรองพื้นมี แป้นเหยียบคันเร่งนะคะ แป้นเบรกสภาพสมบูรณ์ไม่มีสึกหรอเลยนะคันนี้ 1.0 SV Hatchback นะคะ 449,000 บาทนะคุณพี่ ได้เป็นปี 22 นะคะ อันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ตีเป็นเลข 8,000 กลมๆนะคะพี่ๆคร่าวๆไว้ประมาณนี้ ปุ่ม Push Start มีให้เหมือนกันนะ แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นพวงมาลัย Multi Function แต่ว่ายังไม่มี Cruise Control นะคะ แต่มันได้ในเรื่องของ ห้องโดยสารที่มันกว้าง แล้วก็ได้ในเรื่องของการขนของได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะพี่ๆ แล้วก็ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ เห็นเป็นริ้วรอยแบบนี้เราขัดให้นะคุณพี่ ริ้วรอยแบบนี้เราขัดเราเก็บงานให้ได้นะคะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยไม่มีแตกไม่มีหักเลย ช่องไฟด้านหน้าตัวกันชน เสมอกันทุกจุดเลยนะพี่ๆค่ะหาสวยๆแบบนี้เนี่ยมีให้เยอะ แต่อันนี้คือมิกกี้คัดมาให้สำหรับสาย H นะคะ เอาใจเลยเนาะเฉพาะเลย แล้วก็มาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นแบบรุ่นประหยัดนะสำหรับ Honda City เครื่องพันเทอร์โบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยกระจังหน้าโครเมียมเหมือนกันไฟโปรเจคเตอร์เลนมันจะต่างกันไม่เยอะเนาะสองตัวนี้ ถ้ามีสเกิร์ตเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ได้เป็นตัวแฮชแบ็กนะ อันนี้สีขาวซีดานนะคะ ที่มิกกี้บอกไป ฟิล์มก็ติดไปให้ใหม่รอบคันแล้วนะ อันนี้ก็ประหยัดลงไปเยอะเลย จากหลักสีต้นสีกลาง อันนี้ 389,000 บาทนะคะ รุ่น 1.0 S ปี 20 นะพี่ๆ มีปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะล้อยังได้เป็นล้อกระทะ จะเพิ่มออปชันก็ได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ยคุณพี่ผ่อนอยู่แค่เดือนละประมาณ 6-7 พันเท่านั้นคันนี้ ผ่อนอยู่ 6-7 พันนะคะสำหรับ Honda City 1.0 S ซีดานคันนี้เนาะ ภายในเนี่ยก็มีเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ปุ่ม Push Start พวงมาลัย multifunction แล้วก็เกียร์ออโต้นะคุณพี่ อ่ะ มา ใครหาอยู่นะคะ ก็จัดมาได้เลย รับประกันโครงสร้างให้ทุกคันค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะ หารถสวยๆอยู่บอกเลยว่าที่นี่จัดให้นะคะ ฝากเพชรยนต์ไว้ด้วยคุณพี่ นึกถึงรถมือสองคุณภาพนึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะเอารถสวยๆมาฝากเรื่อยๆอีก อยากได้เป็นเจาะจงเฉพาะคันไหนนะคุณพี่ ติดต่อหามิกกี้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างได้ทั้งโทรและแอดไลน์นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ